คาถายะถาสัพพีตรวจสอบอาหารนี่คือบอลมันจะคันตรงไหน <c oughs> วันนี้พอดีอาจารย์กู้เขามาเยี่ยมเขาอยากแดกแกงและช่วงนี้ไอ COVID ้โควิด -19 มันก็ยังไม่ไปอีกก็ต้องหาอะไรแกงที่แบบประหยัดกันน่ะแล้วเอาเล้ยวติดน้องไว้นะต้องใ้หนอนรับอยู่ครับอวยังไม่ตื่นเลยรมคืนไปหน้าสมาธิที่ไหนกนมา ไปในส่วนครับนั่งเจอผีไหมเจอไมื่อคอเมื่อคืนเหรอครับเจอครับเป็นไงเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มากวนเสียงนกขู่จ้ะผีนะครับคำว่าแกงอะไรนี่ไงครับแกงบอลนี่ยครับหลายคนถามว่าบอลแดกได้เหรอบอลแดกได้แต่ไอพวกปากบอลน่ะอย่าไปครบปากบอลคือไงไหมไอพวกปากคันน่ะนะอย่าไปครบบอลน่ะแดกได้แต่ผมให้สังเกตว่านี่นะครับ บอลที่เราจะใช้แกงเนี่ยคนต้นมาเนี่ยสีค่อนข้างที่จะดํานะมันจะไม่ใช่บอลขาวๆนะมันจะเป็นบอลดำบางคนก็เรียกว่าบอลแดงเนี่ยนะคนค่อนข้างดําดเนี่ยที่ใช้แกงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทํากันนะสิทธิ์พี่ครับไปตัดบอลเลยครับค่อยตัดนะครับสิทธิ์พี่พี่ไม่ใช่แบบนี้ตัดมาใหม่แบบนี้ก็ไม่ใช่สิทธิพี่ต้อง tắt máy, phải tắt éng á, à, để tắt đu mà. <laughs> để đâu, cứ tát Đi nữa, đi nữa, đi nữa. sắt, chạy của gian điêu đấy, hay tham có tham, không được lương, đắc cũng đắc cọt gù. khấp, của tôi khấp xịt, phú pì. không phải là đâu, tiền lương không phải là đâu. khấp, xịt, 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 อาจารย์กับลูกศิษย์ก็ทะเลาะกันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการตัดที่ถูกต้องตัดยังไงโดนเท้าตัเลยมาสิทธิ์ผู้พี่ถีบลงน้ําครับถีบทําไมอะและ้วแล้วแล้วก็ถีบมึงทําไมใช้เกยอย่างเดียวเลยเกโมโหมั้งครับสิทธิ์ผู้พี่อะโอ้นี่นี่นี่แต่พัดมาเรามาเรา,ารับครับนี่นะครับการใช้บอลนะครับมันจะใช้ตรงนี้นี่ฮะเราจะตังเกตได้ว่าบอล<อ>เนี่ยสีมันอนะจะค่อนข้างดำดำ เนี่ยครับดูว่าดูเนี่ยสังเกตนะครับว่าก้านมันเนี่ยจะไม่ขาวค่อนข้างที่จะสีดำดำนะครับจาานบอลนี่เด็กได้จริงจริงเหรอเด็กได้จริงๆเอาเอาให้ลองให้ดูนี่เนี่ยมันคันตรงไหนอือหือนานาร้อยเหรออร่อยอร่อยเต็มคู บอลจริงอ่ะเฮ้ยจานมันต้องไปแกงก่อนไม่ได้แดกดิบแดกดิบคันต่หานะครับแกไปอยู่ป่าไหนมาวะจริงไหมจานคันจริงไหม <c oughs> เออไม่ใช่ว่ากินได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทําเออบางคนก็มีความเชื่อว่าเรื่องบอลเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าใครที่โดนฆ่าตายแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เขาจะเอาบอลเนี่ยครับ ฝานบอลแบบนี้นะฝานที่ที่ตงบางเนี่ยแล้วก็แปะไปที่ปากเนี่ยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนตายเนี่ยมันจะมาบอกว่าใครเป็นคนฆ่ามันนั่นคือความเชื่อแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันพิสูจน์ได้หรือไม่พิสูจน์แต่ความเชื่อของคนที่โดนฆ่าตายนะและจับฆาตก,กรไม่ได้แล้วเขาแล้วเขาก็ต้องติดแบบนี้จานยังไม่ตายติดได้งไงนั่นนะ เป็นวิทยาทานเห้เขาดูเห็นไหมครับอาจารย์กู้นี่ยเป็นคนที่เมตตาสูงมากขนาดยังไม่ตายอย่าเอาปากตัวเองติดสักพักก็รู้คันหรือไม่คันปะเราไปดูการทําบอลกันนี่คือบอลมันจะคันตรงไหนอื้ยดูเลยเลยู ไม่มีคันนมือคันนี่ไม่มีคันมันไม่คันแล้วคุณหมอคันเออยังไม่คันเออเดี๋ยวเออการแบบนี้ผมเคยเคยเคยโดนนะโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรตอนโดนผีแกล่ะอ๋อผีแกล่อีกแล้วมันมีอะไรเหมือนกับมายุบยุบยุบชักตาเกิาอาจารย์กู้ผีแกลงได้ไงผีต้องกลัวอาจารย์ การที่ว่าคนเราช่วยคนหนึ่งคนะจะถูกผีตามล้ำคานไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีโอ้ไ้อหมอปลาไม่ต้องไอ้ชื่อกูป,ปะ่ะเ <c oughs> ป่รก่อนจานเป็นไ้ขัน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 มาไหมนิดหน่อยนิดหน่อยคุยถุกเรื่องตุกราวเลยแท็น่ากเก่งเวลานี้บอกว่าคันโอ้ยไม่ได้เรื่องสักย่างเลยเป็นไงอาจารย์ขันขันครับข,ขี้โมโย้ยี้มผาเลยอาจารย์กูมึงกตลูกศิษย์นี่พอพอกันเลยเนี่ย ขั้นตอนการทําถือว่าสําคัญสุดเลยนะแกงบอลเนี่ยนี่นะผมจะแกงกับหอยานอย์เรี่ยหอยอะไรเนี่ยอันนี้หอยแมลงผู่ครับอาจารย์ลงวิเคราะห์มันตายไปกี่ปีแล้วตัวนี้ตัวนี้เหรอครับเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์ของก่อนน่าจะตายประมาณกี่ปีไอสัตว์แดกอีกคงไม่วิเคราะห์มึงมาแดงของกูเป็นไงผมว่าน่าจะเพิ่งตายไม่นานคุณหมอรู้ได้ไงเดาอาครับไอฮา ให้วิเคระาะห์ว่าตายกี่วันไอสัตว์แดกข่อยกูไปแล้วเซ็ง <c oughs> เลยทีนี้นะส่วนผสมนะแน่นอนครับแกงส้มเราต้องใช้ปลาทำแกงย้านะครับ FC ทุกคนแกงส้มต้องมีปลาทำแกงถ้าแกงมันจะไม่กร่อยแล้วก็ส้มขามเปียกพี่แกงส้มคลิปนี้แกงบอนต้องใส่น้ําตาลหวานเค็มเปรี้ยวแล้วก็กะทิเรามาดูวิธีการผลิตกันอ่ะไอซิพ,พี่เอาปลาหอ่อไปตองแล้วไปย่างเลยเกลือ คือส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ในการทำแกงบอนเราเกลือแช่น้ำนะตอนถือเลยแล้วก็จังหวะที่เขาปิ้งปลาเนี่ยนะเราก็ต้องออกบอนเลยนะอ่าบอนเนี่ยตอนทำเนี่ยเดก็ดกๆอย่าอย่าอยู่ใกล้เพราะเด็กๆมันจะโซนมันชอวเนี่ยเปลือกไปเล่นมันคันนะมันคันนะแต่เราต้องแกงให้ถูกวิธีมันก็จะไม่คันแต่บอนแดงเนี่ย มันไม่คันมากเหมือนบอลขาวมีบอลขาวไหมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยเราก็หันบ้องประมาณนี้ครับเนี่ยหันบ้องประมาณนี้เนี่ยปอกเปลือกออกก่อนนะแล้วหันบ้องมาเนี้ยเนี่ยเห็นไหมให้สังเกตนะครับอันนี้คือบอลขาวใบมันจะขาวๆเลยนะอันนี้คือบอลดาหรือบอลแดงเราเนี่ยสีมันคนละอย่างเลยอันเนี้ยผมไม่เคยแกงกินนะเลยผมไม่กล้าพูดว่ามันกินได้หรือไม่ได้แต่คันทิบยายเลยเนี่ย ตอนหาปลาแล้วปลาอยู่ในปา่าบอนี่ยโอ้ยคันเย็นไข่ครับอันนี้คันเย็นไข่เลยอันนี้ยไม่แนะนําให้ให้ทานเนี่ยฮะดูพี่ดูแล้วนงนี่ดวงไม่ค่อยดีนะเนี่ยแล้วจะทำยังไงดีครับอาจารย์แบบนี้อาจารย์ว่าต้องแบบ มันต้องมีสะดกเคาะน่ะเชื่ออาจารย์นั้นเนี่ยต้องมีสสด็เคาะไม่งั้นไม่แค็วค่าปลอดภัยนะพี่น้องมีอยู่กี่บทัทมีอยู่ยี่สิบครับยี่สิบหรอยี่สิบมันน้อยไปไ<ม>นะนะต้องเก้าร้อยเก้าเก้าเชื่อพี่นี่จะไปหาตังค์ที่ไหนเ่ียงวดชนงวดก็ได้มผ่อนให้ก็ได้มีมีเงินสดเท่าไหร่ยี่สิบอ่ะมีอยู่ยี่สิบเอามาก่อนก็ได้มากมาย้นย้นยนมากมามาก่อยกอนก็ได้มามากมากปรก่อนก็ได้มาออืื มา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 เดี๋ยวนี้ทำพิธีสอกขอ้อยก่อนเปลี่ยนใจดีกว่าผมไม่ทำดีกว่ามันจะได้นี่พี่ลงคา <laughs> งถาไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ลงคาถาไปแล้วเด็ตอนนี้นมันก็ดี<ล>ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะก็นั่นไงพี่ลงคาถาไปไง <laughs> พี่ลงคาถาไปนุ้ง <laughs> ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากมันจะแพงไปเปล่าผมไม่รู้เ <laughs> นี้ยเก้าร้อยเก้าเก้าจ่ายไปก่อนยี่สิบเนี้ยเหลือเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแป๊บเดียวค่อยมาให้พี่ก็ได้มันดีขึ้นมาเยอะเลยนะตอนนี้ลงเงินเดือนออกวันไหน สิ้นเดือนเดือประมาณสิ้นเดือนมาวันที่หนึ่งที่สองก็ได้นงเชื่อมพี่นับสิ้นเดือนลูกค้าพี่เยอะมันจะเชื่อใจได้ไหมเนี่ยได้ดีนงเอ้ยลูกค้าพี่เยอะถ้าพี่อยากได้เงินนงพี่ให้มาสิ้นเดือนแล้วที่พี่ให้มาวันที่หนึ่งที่สองพี่ต้องรักษาอีกเยอะเท่าที่ดูนจะเป็นอะไรก็ไม่รู้มันจะดีมันจะดีขึ้นแบบงั้นแบบดีจริงๆเลยนะดีเชื่ออาจารย์ดีมีแล้วค่อยมาผ่อนให้อาจารย์เพิ่มจะได้หายอย่าโกรธผมนะ อาจารย์เสด็คเคาะพลไปเยอะแยะหลายคนเลยทำไมชีวิตอาจารย์ยังไม่ดีขึ้นนุงนี่อาจารย์จะสอนอย่างหนึง่งนุงรู้ไหมว่าวัดหนะไม่สามารถสร้างเสร็จในวันเดียวนุงเข้าใจนะถ้านุงมีอีกสิบบาทนะจะดีขึ้นมากกว่านี้เลยหนึ่งสลึงพึ่งบันจบให้คบบาทมียี่สบาทฟักดก๋วยเตี๋ยวไม่เดี๋ยวหลังมีห้ทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ผุไม่พัง นี่นะเราเก็บได้แล้วเมื่อกี้แอมซีเห็นอาจารย์กู้เขาดูดวงให้อาจารย์นงยังได้ข่าวว่าอาจารย์นงดวงไม่ดีโดนสะดบกระคอไปยี่สิบบาทแล้วอาจารย์เอาตรงๆแล้วมันต้องใช้ประมาณกี่บาทถึงดวงจะดีเลยอ่ะอาจารย์ประมาณกี่บาทอืมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะดีเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทดีจะหายเลยแค่วคาดปลอดภัยโอ้ทุกคนนะครับในนี้เราดูเขาการเขาแก้กรรมกันไปแล้วทีนี้เราก็มารู้วิธีการทําแล้วนี่เอากระที่มา หม้อหม้อไหนเอาหม้อมาพัดหม้อามาเอ็ดซีทุพพี่เร็วเร็เร็วเร็ล้างเลยล้างล้างล้าก่อนล้างก่อนนี่นะขออนุญ,ญาตนะจากที่ผมใช้มือบอกเปลือกบอลนี่ก็กลายเป็นตีนไม่ได้จากมือกลายเป็นตีนถ้าใครขึ้จะทำนะันแนะนําว่าใส่ทุกมือเสียเพื่อป้องกันคันด้วยเพราะบางคนมันแพ้ครับมันจะคันเดี๋ยวเร็วเรื่องซีทมึงรับจานมึงพอกันเลยเนี่ล้าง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 ้างเอาเนี่ยไปเลยเไปมา ร้านนี้อะยรเอานี่มาใส่นี่เร็ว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 หมดมือแล้วมือแล้วนี่นะครับรานจานพี่ลุงลอยมูตานร้องหุองไปเก็บหมดนี่นี่น้านี่นะนี่ครับนี่คือพริกแกงส้มที่เราใส่ปลาเค็มไปแล้วทีนี้รอรานเร็ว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 ครับผมตักใส่เลยนี่ขั้นตอนเลยเราเอาพริกนะครับพริกเนี่ยใส่หม้อไป แล้วเอากะทิกะทิคนลงไปเลยคนลงไปเลยแล้วก็เตะพริกให้เข้าครับกะทิตะพัดเอาวาที่มาเลยเทใส่ไปเลยนะเออไอสีผู้พี่มึงฝาดมัดน,นี่ใส่เลยปาดน้ำกะทิมันไม่เลี่ยมไหมนะนี่เป็นไว้สีผู้พี่ไว้ถนัดยกหม้อเดียวน้ำข้แก่นะ เรื่องหม้อเดี่ยวกเก่งนะพวกแกได้ข่าวนะนี่นะครับเรา,าคลิปนี้อย่าเพิ่งตั้งไฟให้คนพิกแกงให้คนพิกแกงขับกะทิเข้ากันก่อนพอเข้ากันก่อน,ก,นกันก่อนปับ๊บนี่ทำแบบนี้เลยย้ำเอาบอลใส่ไปเลยอย่าเพิ่งตั้งไฟนะเอาบอลใส่ไปเลยใส่ปับ๊บนี่เลยตั้งไฟตั้งไฟทิ้งไปเลยนะครับยังไม่ต้องทำอะไรตั้งให้หมันเดือดก่อนเลย เดี๋ยวพอเดือดปั๊บเราค่อยผสมของที่ต้องใช้ย้ำนะต้องใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำเนี่ยแกงมัน่เยน็นเลยปล่อยสักพักหนึ่งให้เดือดเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุงช่วงนี้เราก็คั้นน้ำมะขามเปียกเลยนี่คั้นน้ำมะขามเปียกรอไว้ไอไอไอ,ไอปอนเปิดไฟเลมันเปิดเปไหมรู้ไหมตรงไหนจาน ต้องเปิดฝานี่เป็นไงเป็นไงหอมนะ <Le ap S 1> หอมไหมหอมแล้วคุณหมอไหนแกลราเอาลินแต่นี่ <c oughs> ไม่ได้คุณหมอร้อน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 ี่<ๆ>นะเราต้องให้มันเดือดเดี๋ย <ล ót, S 1> วมันก็จะนิ่มเนี่ยเนี่ยมันเดือดเราก็คนได้เนี่ยพอมันเดือดปั๊บเราถึงจะต้องใส่เครื่องปรงุงน้องเอ,เอา,เอาหอยมาก่อนใช้หอยแมงผู้ตาย จานลองพิสูจน์หอยอีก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 เจ้ตัวด้วยมันเป็นไงครับผมมาได้กินอพิสูจน์หอยแล้วคุณหมอ,อยังจ้าบอยู่ครับอร่อยอร่อย,ออยหอยอันนี้ถ้าอยู่ในหม้อแล้วเราไปกินกับข้าวจะอร่อยมากเลยคุณหมอแต่มึงแดกไปสองตัวนา่าจานนี่ยบงได้สิเนี้ยเอาน้ำตาลมาน้ำตาลมาหนุ่มพอมันเดือดปั๊บเราเทใสไ่ไปเลยนะนี่แล้วก็ส้มมะขามเปียกอ่าน้องเอาเอาเอาเครื่องปรุงมาด้วยใสไ่ไปเลย อาจารย์ปิดวาเอาเสกคะถาก่อนปิดติดดยวทำเาเวสีมาแย่งกินอ่ะติดติโสพระควายาตายาเฮ้ยพอแล้วพระสีแกก็เลยก็กระถานี่คกถาเดียวเลยไล่พึ่งง่าผีแกมีครถาอื่นมากกว่านี้ไหมอากถายะถาสัพพีตรวจสอบอาหารขึ้นว่าไงท่องได้แค่นี้อาจารย์ผมรู้ว่ากาะถารู้ว่าครถายะถาสัพพีนี่คือการตรวจสอบอาหารของพระ พระกอดเชื้อฉันอาหารเนี่ยจะท่องคาถายักถาสัพพีออผมผมได้แค่ชื่อคาถาจ้ะอ๋อเป็นฟ้าเลยครับผมมึงทุกอย่างมึงใช้คาถาหมดเลยคาถาสะกดดวงจิตดวงวิญญาณเวอร์ชันล่าสุดคุ้มครองธรรมชาติและสรรพสิ่งฟื้นฟนูดินน้ำลมไฟอากาศและกอบกู้จิตวิญญาณทุกคนลีลาท<อ>ี่เปิดก็เปิดและลีลาวว่าจะได้แดกมึงนี่ลีลาแล้เกินอาจารย์นี่นะได้แล้วไอ้เข<อ>าเรียกว่า บอลเริ่มเปื่อยเนี่ยเราก็ตักชอสปีตาหอยตักติดตาหอยเนี่ยอ่ะปิดฝาหม้ออ่ะใครใครถนัดยกหม้ออ่ะนี่ยนี่อ่ะมานี่มาเลยดูหน้าลดหน้าตาของแกงบอลอาจารย์เคารพเองนะอีลองชิมก่อนเลยครับผมเอาเลยชิมก่อน เฮ้ยมันไม่ร้อนเหรอจานอร่อยคุณหมอแบบมันก็ร้อนนิดหน่อยอ่ะมันเหมือนแกงสายบัวบอลนี่เหมือนแกงสายบัวเลยชิมคำแรกไม่รู้เรื่องอร่อยนะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าคุณหมอปลาจะมีฝีมือทางด้านนี้เองดูเป็นไงร้อนหมอร่อยคุณหมอ ขอโทษถ้าเป็นถ้าเป็นคนธรรมดาไม่มีวิชากินไม่ได้นะถามว่าทําไมเพิ่งตักนี่เลยตักร้อนๆเนี่ยตักร้อนๆเนี่ยอาจารย์เน่งรอได้เลยอ่ะดูไม่ไม่เชื่อตัวหลอกเลยเนี่ยเนี่ยร้อยเห็นเลยเนี่ยเนี่ยอาจารย์อ่ะถือๆอ่ะนี่คือร้อนๆเลยเมื่อกี้มันกินแบบนี้เลยนะพี่น้องมันไม่ร้อนมันอร่อยคุณหมอปลาอ่ะลองให้ลูกส์ลูกลูกส์เนี่ยอ่ะลูกส์นะ รอยร่อยร่อยร้อยร่อยร่อยฝากกดแชร์กดไลค์กดทัศนคายกดกระดิ่งด้วยผมบอกนะว่าไอ้พวกปากดีอ่ะแดกแกงบอลปากจะคันเขาจะเขาว่าปากดีกับปากเสียด้วยดียังไงเสียไงอ่ะไอ้พวกที่นินชาเรื่องชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกพวกปากเสียแดกแกงบอลไม่ได้นะปากจะคันบุกบอลเนี่ยอย่าไปแดกส่งน้องลองแดกดึกเผื่อตาก็จะลืม เป็นไงจานอร่อยจ้า